โตเป็นสาวสวยสะพรั่งแล้ว ล่าสุดแฝดคนละฝาญาญ่า อุรัสยา เปิดภาพสาวน้อยหน้าคล้ายญาญ่าล่าสุดโตเป็นสาวแล้ว เรียกได้ว่าวันนี้เราไม่พลาดที่จะพาเพื่อนมาส่องความน่ารักน่ารักของสาวน้อยมากความสามารถจากพนมเปญที่ยิ่งโตยิ่งคล้ายญาญ่า อุรัสยา น้องเคยเป็นข่าวในหน้าสื่อไทยเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อน หลังจากที่คนไทยไปพบว่าเธอมีใบหน้าคล้ายกับญาญ่า อุรัสยามาก จนเรียกได้ว่าเป็นญาญ่าย่อส่วน และจากวันนั้นถึงวันนี้น้องญาญ่าเริ่มโตเป็นสาวแล้ว เธอยิ่งฉายออร่าความสวยสดใสไปพร้อมๆกับความสามารถที่น่าทึ่ง ทางด้านการร้องเพลงและการรำเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ทำเอาใครๆต่างตกหลุมรัก มีแฟนคลับทั้งไทยและกัมพูชาเลยทีเดียว